นี่แหละครับอ่าต้น หนุมานประสานกายนะครับ จะซี่ครับหนุมานประสานกายนี่ครับ ได้กิ่งนี่ครับกิ่งนี่ครับ หรือ สามกิ่งครับ นำมาต้มนะครับ เคี่ยวได้ น้ำหนึ่งลิตรนะครับเคี่ยวได้ ถ้วยกาไก่นะครับนำมาให้เด็กดื่มครับ อาการภูมิแพ้ หรือหอบหืดจะ ค่อยบรรเทาดีขึ้นครับกะขอโทษด้วยครับถ่ายกลางคืนเนื่องจากทำงานกลางคืนครับเพราะว่า บ่มีเวลาครับแบบนี้ครับต้นหนุมานประสานกายนะครับจะสิครับ กะชัดเจนอยู่เนาะครับชัดเจนอยู่เนาะครับแบบนี้ครับ ครับแบบนี้ครับครับครับนี่ครับแบบนี้เด้อครับเบอร์เด้อนี่ ถ่ายเห็นครับ นี่ครับต้นเพิ่นจะสิครับนี่ นี่ครับต้นจะสิครับนี่ นี่ครับ ผู้ใหญ่กะรับประทานได้ครับผู้ใหญ่กะ นำมาต้มได้ครับ นี่ครับจะสิครับให้เบิ่งสัดๆครับ นี่ครับ นี่นะครับนี่ ก็ว่าเฮ็ด ถ่ายชัดเจนเลยครับ ถ่ายชัดเจนเลยครับ ชัดเจนบ่ครับชัดเจนบ่ ใกล้ๆก็ได้ครับใกล้ๆก็ได้นี่ครับ นี่ครับ แบบนี้ครับแบบนี้ นี่ครับ นี่ครับแบบนี้ครับ ให้ชัดๆเลยครับ นี่เราเอามาสาม สามกิ่งนี่ครับสามกิ่งนี่สามกิ่งนี่ครับ นำมาต้ม น้ำหนึ่งลิตรครับเคี่ยวได้ ถ้วยกาไก่หนึ่งครับนำมาให้เด็กดื่มครับ นี่ครับ แบบนี้ครับ เพิ่นกะไปซอยต่อต้านมะเร็งนำเลยครับเพิ่นต่อซอยต่อต้านมะเร็งนำครับนี่ นี่ครับ แบบนี้ครับแบบนี้ ต้นหนุมานประสานกายครับ นี่ครับ เป็นป่าใหญ่ครับเป็นป่าใหญ่ เป็นป่าใหญ่ เพราะว่าเพิ่นปลูกนี่ครับปลูกจังซี่ครับ นี่ครับ เพิ่นปลูก นี่ครับปลูกจังซี่ กะจบเพียงเท่านี้เลยครับขอบคุณมากครับที่มาส่งคลิปให้กันและกันตลอดมาครับ